チャカチャカチャンチャンチャカチャカチャンチャンチャカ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 。
เออสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำพี่โจ One Point ซึ่ง สาเหตุที่ผมมาทำคลิปแนะนำเรื่องนี้เพราะว่า คือผมอ่านเรื่องนี้ก่อนที่จะอ่านคางูยะนะผมก็เลยยังจำความรู้สึกที่อ่านได้อยู่ แบบ ถึงเล่มสามจะจบแบบ อยากอ่านเล่มสี่ต่อ <laughs> แต่ว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่หาง่ายแล้วก็สนุก พูดแปลกๆไปนิดนึงแต่ก็ช่างมันเถอะ โอเคผมแนะนำให้ไปซื้อนะเรื่องนี้ ยังยังไม่ได้แนะนำเนื้อเรื่องเลย โอเค ลืมไปเรื่องนี้ปกด้านนะ อืม แล้วก็มีน้องแมวประจำเรื่องอยู่ด้านหลัง เรื่องย่อจะเกี่ยวกับ ตามชื่อเรื่องเลยพี่โจ One Point ปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์ พี่โจใช่คนนี้ เป็นคนที่ดูหน้าเหมือนนักเลงสุดๆแต่ว่าใจคือพ่อพระ เป็นคนที่นิสัยดีมากๆแต่ว่า หน้าโหดนะก็เลยทำให้คนกลัว แต่ว่าเขาก็สามารถใช้ความหน้าตาดีเอ้ยไม่ใช่หน้าหน้าตาโหดทำให้แบบ คน เริ่มที่จะยอมรับเขาเพราะว่า นิสัยดีมากนะ อืมลืมวิธีทำคลิปแนะนำไปซะแล้วสิเออเปิดเปิดมาปุ๊บมันจะมี เฮ้ยทำไมมันเป็นรอย อืมรอยอะไร มันคืออะไร เปิดมาปุ๊บมันจะมีปกหน้าสีนะของสาวม.ปลายกับพี่โจ คุณสกุลอีมาเล่นเวลานี้ได้เหรอคะกลางวันมันร้อนนี่นะดึกป่านนี้ยังไปโรงเรียนกวดวิชาอยู่เหรอเก่งมาก ที่บ้านสั่งมา ที่บ้านสั่งให้มานะเก่งมาก ซึ่งเธอคนนี้จะเป็นตัวละครหลักนะ เดาว่าน่าจะได้คู่กับน้องชายของพระเอก ถือว่าเป็น spoil หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ spoil นะมันคือการคาดเดามากกว่า อันนี้จะเป็นมาสคอตของอาจารย์นะ สวัสดียินดีที่ได้รู้จัก โอซึงิค่ะ การ์ตูนที่อัพผ่าน เอส เอ็น เอส ตอนนี้กลายเป็นรวมเล่มถ้าทุกคนชอบฉันก็จะดีใจมากเลย เอส เอ็น เอส นี่ได้ยิน มาจากอนิเมะหลายๆเรื่องนะโดยเฉพาะแบบ รักของโอตโอตาคุมันช่างยุ่งยากอะไรสักอย่างนะจำชื่อเรื่องไม่ได้ผมชอบเรื่องนั้นกันนะ ซึ่งหน้าปกจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆ อันนี้คือถามทางแบบหลงทางกันนะแต่ว่าพี่โจแกค่อนข้างฉลาดนะเป็นเด็กที่ รู้เยอะ ซึ่งเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ โลลิเอ้ยต้องใช้คำว่าโลลิที่สกุลอิไปตกสิ จะมีแบบ short story นิดหน่อยนะ ซึ่งสามเล่มมันก็จะเหมือนกันเลยมีจะจะมี short story เออแล้วก็ภาพสีมีเหมือนกันนะ แต่ว่าคนละสีเอ้ยอาจารย์อุเมะจังโคตรน่ารักนะ ใครอ่านก็จะรู้เองว่าน่ารักสุดๆ ซึ่งรูปนี้จะรวมแบบทั้งแก๊งเลยนะ อาจารย์อุเมะจัง พี่ของสาวมปลาย อันนี้คือตัวละครหลักนะ แล้วก็ตัวประกอบปนด้วยนิดหน่อย อันนี้ก็น้องชายของพี่โจ แล้วเธอคนนี้ใครอะ เอ๊ะ อืม เพื่อนของสาวมปลายหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะ ลืม อ๋อ ใช่ใช่ใช่น่าจะ น่าจะเพื่อน ส่วนคนนี้จะเป็นน้องสาวนักบอล ที่หน้าเหมือน หน้าไม่เหมือนผู้ชาย แต่คนเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายกัน อันนี้ก็เป็นโชตะน้อยกับโรลีน้อย ส่วนนายคนนี้ อืม ใคร เดาว่าน่าจะเป็นน้องชายของ เซน น้องน้องชายของ ไม่ใช่น้องชายของครูคนนี้นะ แต่ว่าเป็นแบบน้องชายของเพื่อนครูคนนี้ โอเคมา เปิดหน้าแรกหน่อย <coughs> ซึ่งเปิดมาโชตะน้อยคนนี้ที่ในอนาคตกำลังจะสนิทกับพี่โจ ก็เดินไอติมถือไอติมชน ขากางเกง ซึ่งตอนแรกก็เหมือนแบบกลัวมากนะ แต่ว่าซากุระงิก็ลูบหัวไปหนึ่งกลุ่มนะ เหลือเป็นรูปน้องหมาเลยเท่มากๆ เป็นผู้ชายที่แบบโคตรน่ารักเลยนะแบบ อือหือ ต่อให้เป็นผู้ชายด้วยกันก็ยังรู้สึกหวั่นไหวฮะ <coughs> แล้วก็รู้สึกใจเกเรขึ้นมา แถมชอบแบบแนะนำวิธีแบบที่มีประโยชน์ให้แก่ชุมชนที่ซากุระอิอยู่นะ ตอนนวดเนื้อลองใส่วาซาบิ ขนาดประมาณนิ้วก้อยเด็กดูน่าจะดีนะ แบบแนะนำเทคนิคการทำอาหาร มันมีหลายๆวิธีที่แบบ ผมเอาไปลองใช้จริงนะ อย่างแบบกดนิ้วตรงเนี้ยแบบที่ซากุระอิสอนนะ กดแถวๆนี้แหละ แล้วทำให้ไม่ง่วงนอน ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยเวลาตอนเรียนออนไลน์นะ แต่ถ้าถามว่าเรียนรู้เรื่องขึ้นไหม ก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีอะ ซึ่งแนะนำวิธีเล่นกับแมวเนี่ยแบบสบตาแล้วค่อยๆกระพริบ จะช่วยให้น้องแมวระแวงตัวน้อยลง แล้วหลังจากนั้นก็ได้สนิทกับสาวม.ปลาย เออแล้วก็อันนี้หนุ่มน้อยตัวประกอบทั้งคู่เป็นนักบอลประจำโรงเรียนนะ แถมแนะนำเทคนิคการซักผ้าด้วยนะ โคลนปล่อยให้แห้งก่อน จากนั้นใช้โฟมล้างหน้าแบบ แบบอะไรนะ มิสครับ ขยำขยำก่อนล้างออกหมด ผมอ่านถูกหรือเปล่า แต่ผมไม่ต้องไปแนะนำแม่ผมหรอกนะเพราะว่า ผมไม่ได้เตะบอลนะส่วนใหญ่จะเล่นบาสมากกว่าซึ่งไม่น่าเปื้อนโคลนหรอก <laughs> แถมแนะนำเทคนิคอะไรด้วยนะ เอามือประสานท้ายทอยจับหลังคอไว้แล้วหมุนเป็นเลขแปดค่อยๆนวดไปด้วยจะทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้น เออพูดแล้วลองมั้งเหรอ ยังไงนะเลขแปดใช่ไหม ทำไม่ถูกอะ ซึ่งน้องชายของซากุระอิเป็นคนที่แบบ ฮอตในหมู่สาวๆมากเลยเพราะว่า หน้าตาค่อนข้างดีนะ เออแล้วก็ลืมผมชอบจุดนี้ของพระเอกมากเลยคือพระเอกมันชอบทำปากอย่างเงี้ย เห็นปะ ทำปากแบบเบะปากปะ ซึ่งมันทำบ่อยมากๆเลยนะ ส่วนเรื่องนี้ลายเส้นแบบทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่มนี้มี spoil นิดหน่อยเอาเปิดแค่เล่มแรกก็พอแล้วเพื่อไม่เป็นการ spoil มากเกินไป อ๋อใช่แล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย ถ้าง่วงขึ้นมาก็กดจุดตรงนี้เดี๋ยวตาสว่างเอง กดตรง ตรงนี้ของส่วนนิ้วนะ ถ้าเปิดเทอมแล้วก็น่าลองใช้อยู่นะเดี๋ยวจะจำแล้วนำไปใช้นะขอบคุณมากสกุลงิคุง ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ คาบแรกช่วงบ่ายไม่มีใครง่วงเลยเหรอ สกุลงิคนน้องสอนทั้งห้องนะแบบ ทั้งห้องก็ตาโตกัน ซึ่งน้องชายเนี่ยแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบาคอนเลยนะบาคอนก็คือชอบพี่ชายหรือชอบพี่สาวตัวเองนะ ส่วนซิสคอนก็คือชอบน้องชายชอบน้องสาวนั่นแหละ ผมคิดว่ามันใช้ได้เหมือนกันนะ ซึ่งพอเห็นพี่มีเพื่อนผู้หญิงก็แบบดีใจสุดๆเลย เวลาใครว่าร้ายพี่นี่คือแบบจะ หัวไม่ใช่ใช้คำว่าหัวไม่ได้ต้องใช้คำว่าโกรธแบบรุนแรงเลยนะ คือถ้ากล้าว่าต่อนี่น่าจะโดนซัดหน้าสักที โอเคผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะก็พูดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ เป็นเรื่องที่ ผมไม่คาดหวังเลยว่ามันจะสนุกแล้วมันดันเสือกสนุกนะ เป็นอะไรที่โคตรน่าตกใจนะ แถมภาพสวยมีหน้าสีแถม ปกด้านคือที่สุดแล้วราคาเก้าสิบบาทเอง โคตรคุ้มนะแนะนำให้ไปหาซื้อนะ ต่อให้ที่ร้านไม่มี Shopee มีแน่นอนการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แถมราคาปกด้วยนะของเราพิมพ์เนี่ย เผลอๆในเว็บมังงะคิวอาจจะยังเหลืออยู่ด้วยนะแบบ ผมก็สั่งเล่มสองกับเล่มสามมาจากเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ผมสั่งเล่มสองกับเล่มสามมาจากมังงะคิวนี่แหละมังนะหรือไม่ก็เล่มหนึ่งกับเล่มสองผมสั่งมาจากมังงะคิวนะ เป็นเรื่องที่ตัวละครน่ารักมากเลยนะ เป็นตัวละครที่สร้างได้มีเสน่ห์ดี อย่างอาจารย์ซันเดเระ แล้วก็ สาวม.ปลาย ที่เรียนเก่ง เรื่องนี้ผมให้เก้าเต็มสิบนะ เพราะว่าลายเส้นสวยราคาถูกปกด้าน ข้อเสียคือมันอาจจะแบบ จำเจไปนิดนึง เพราะว่าซากุระงิก็มาแบบ same platform มาแบบ อืม ก็ same platform จะพูดซ้ำทำไมวะ ก็มา คือเหมือนเดิมตลอดอะแบบ เป็นคนดีเหมือนเดิม แล้วก็ เป็นคนที่ อืม ไม่ใช่เป็นคนที่ดิ หลังๆอาจจะมีแบบ เปิดความลับของซากุระงิอย่างเช่นทำงานอะไรอายุเท่าไหร่ เพราะว่า เวลาซากุระงิโดนถามซากุระงิก็ก็ตอบแหละ แต่ว่า ไอตัวอักษรมันจะบังไว้นะ ไม่ให้คนอ่านรู้ ซึ่งโคตรอยากรู้นะ อ๋อนึกออกแล้วข้อเสียหนึ่งก็คือมันจะจำเจเกินไปนะ ไม่มีอะไรใหม่ ก็สมแล้วเป็นแนว slice of life นี่หว่า ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรจะพูดแล้ว สวัสดีครับ
チャカチャカチャンチャンチャカチャカチャンチャンチャカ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 チャ。